อ่ะ ถึงพัทยาสักที เดี๋ยวลงไปถ่ายรูป นั่นไม่ได้แต่งหน้าไง เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ กระเป๋าเครื่องสำอาง ไม่ได้เอามา เซเว่นเซเว่นมันจะมีอะไรขายวะ มีเครื่องสำอางขายปะ
น่าจะมีนะคะ
ไม่ได้ว่ะ ไปสภาพศพไม่ได้อะไปซื้อของก่อน อ่ะ ได้ของมาแล้ว ในเซเว่นโดนไป ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นี่ไม่ได้ตั้งใจนะ แต่มันเป็น เก้าสิบเก้า จริงๆอะบังเอิญมากนะคะ ส่วนมีอะไรบ้าง พร Flawless White นะคะ สิบสอง บาท Maybelline All in One Clear Smooth ยี่สิบ บาท Lip Palette Missha เก้าสิบเก้า บาท แป้งฝุ่นศรีจันทร์นะฮะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท แป้งตลับ Twelve Plus หกสิบห้า บาท มาสคาร่าของนาทริป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท อายไลเนอร์นี่ของยูสตาร์ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ดูขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ เราต้องบำรุงผิวก่อน ขยับหมวกสับขาหลอกแป๊บ บำรุงผิว ก็ใช้ของพอแล้วกันเพราะว่าเคยใช้ แต่ว่ามันเป็นครีมกลางวันนะ จริงๆมันคือพรหน้าขาวที่สมัยเด็กๆเรารู้จักกันนะ จริงๆทาแค่นี้ก็พอแล้วเนี่ย ผิวดีอยู่แล้ว อ่ะ จะเหมือนรองพื้นไปหนึ่ง หลังจากนั้นค่ะ ก็ต้องเป็น บี บี นะคะ ส่วนใครมีปัญหาเรื่องคอนซีลเลอร์ต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยไม่รอดนะ เพราะว่าในเซเว่นมันไม่มีคอนซีลเลอร์ขาย ก็เลยซื้อของ Maybelline มาดีกว่า เป็น Clear Smooth All in One บี บี เย็ดเค <laughs> ซองหนึ่งนี่ใช้ได้กี่รอบไม่รู้อะ คือเยอะมากอะ เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าลงไม่ค่อยเนียนนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะมันไม่ควรจะใช้คู่กันแหละ เพราะนี่มันก็เหมือนกับมีคุณสมบัติรองพื้นระดับหนึ่งอะเออ แล้วพอใช้คู่กันมันก็จะแบบ มันก็เหมือนตีกันเล็กน้อยนะฮะ ก็ดูแล้วกันถ้าสมมติว่าจะใช้เจ้า Flawless White ของพรเนี่ย ก็ใช้เดี่ยวๆซะ เชื่อแย้อ่ะ ต่อมาดีกว่าค่ะ ด้วยความที่ว่าในเซเว่นเนี่ยเขาไม่มี blush on แย้ก็เลยซื้อที่มันเป็นลิปสติก แล้วก็มาทำเป็น blush on เอามาแปรรูปเอง อันนี้ของมิชชา ว้ายน่ารักอะ อันเล็กนิดเดียวอะโอเค เดี๋ยวเอามาทาแก้มกันดีกว่า เอาไหนทาแก้มดีนะ เออ ไม่ค่อยสะใจใช้สีเข้มเลย เข้มเลย <laughs> เข้มเลยจริงๆ อ่ะ สีนี้แล้วกันเป็น อายแชโดว์ ลงเปลือกตาไปซะ แล้วข้อดีนะ ข้อดีคือแบบมันจะติดทนไปทั้งวันอะจนกว่าเราจะล้างหน้ามันถึงจะหลุด หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะมาใช้แป้งฝุ่นกันนะฮะ ศรีจันทร์ละกัน ลองดู ขอเทบนหลังมือ แป้งสีอ่อนมาก โอเคเหมือนกันนะเนี่ย ลื่นเลยอะ อ่ะอ่ะอ่ะต่อมานะคะ เสริมความแน่นด้วยแป้งตลับพกพา หน้าปกเป็นคิมเบอรี่ และด้านหลังเป็นมาร์คปาริน <laughs> น่ารักไปปะ เก็บ detail แล้วกันนะ อายไลเนอร์ อายไลเนอร์นี่ของยูสตาร์ หัวแข็ง แต่หมึกดำได้ใจ ในเซเว่น ไม่มีที่ดัดขนตา แต่มี <laughs> มาสคาร่า นี่เลยอันใหญ่ เออของนาทริป ไม่มีอะไรเขียนตาล่าง ดังนั้นตาล่างเราต้องปัดมาสคาร่าให้แน่น มีอะไรจะบอก เราไม่ได้อยู่พัทยาหรอก เราอยู่กรุงเทพนี่แหละ เราสร้างสถานการณ์ไปงั้นแหละ อีเซเว่นก็เซเว่นหน้าบ้าน <laughs> ทำขนคิ้วขึ้นมานี่ เฮ้ยมันปัดได้เลยอะ กลับมาที่มิชา แปรงอันต้อยกับปากอันหนาเตอะของหญิงแย้นะคะ โอเค เดี๋ยวขอทำให้คอมันขาวหน่อยดิ ไม่ไหวแล้ว คอดำ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาให้คะแนนกันดีกว่าดีว่าคอมมงคอมเมนต์กันกรุบกริบเนาะ รู้เรื่อง อ่ะถึงเวลาให้คะแนนค่ะ เริ่มจากพอนส์หน้าขาวก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้ให้เต็มสิบเลยสำหรับคนที่ไม่ลงรองพื้น แต่สำหรับคนที่ลงรองพื้นนะคะ เอาไปสองคะแนน <laughs> เพราะว่าคนที่ลงรองพื้นนะมันจะไม่ถูกกัน เพราะมันมันเหมือนผสมแบบอะไรที่มันเคลือบเคลือบผิวด้วยอ่ะ อ่ะเมเบลีนนะคะ เต็มสิบแย้ให้เจ็ดคะแนนค่ะ เพราะว่ามันถูกมากเลย ยี่สิบ บาทแล้วใช้ได้หลายครั้ง แต่ข้อเสียคือมันไม่มีฝาปิด มิชา เต็มสิบแย้ให้เจ็ดคะแนนค่ะ เพราะว่าหนึ่งราคามันถูกมาก แล้วก็แย้สามารถที่จะเอามาทาเป็น blush on ก็ได้ ทาเป็นอายแชโดว์ก็ดีเฉยเลย เข้าใจว่า แต่ในลักษณะของการทาปาก แย้ไม่ชอบลิปสติกแบบนี้ คือ pigment มันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ แป้งฝุ่นศรีจันทร์นะฮะ อันนี้ก็เป็นเจ็ดเต็มสิบนะคะ มันทำให้หน้าเรามันขาวโอเวอร์ไปนิดนึงอะทเวลพลัส ให้เจ็ดเต็มสิบ คือมันหนาดีอะอายไลเนอร์อันนี้แย้ให้หกเต็มสิบ เพราะว่าไม่ชอบหัวอย่างเงี้ย เขียนยาก แต่ว่ามันดำดี นาทีฟอันนี้ ก็อรรถประโยชน์พอสมควรเลยอะเอามาวาดคิ้วได้นะคะเจ็ดเต็มสิบละกัน ถือว่าราคาถูกและดี แล้วก็หัวแปรงเหมาะกับการที่เราปัดมาสคาร่าจริงๆอะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สมมติว่าใครก็ตามอยากจะให้เราไปช้อปปิ้ง มี budget เท่าไหร่อะไรยังไง สามารถติดต่อเราได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำให้ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปวิดีโอนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เอ๊ะ subscribe มาได้เลยนะคะ จะได้ติดตามผลงานของแกอยู่ด้วยกันตลอดไปตราบชั่วนิรันดร์ <laughs>